สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ประจำเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะชาวกรกฎสบายดีไหมเอ่ย ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนเนาะ ก็แบบอาจจะมีแบบฝนตกบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่จะร้อนเนาะ บางที่ก็ไม่ตกเลยอะไรเงี้ย ก็ร้อน ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ <coughs> แอบเห็นดราม่า ของเพจหนึ่งที่ขายไพ่ อันนี้เป็นสินค้าของเขา อย่างที่เคยบอกว่า อ่า ช่องของ แม่หมอใช้ ไพ่ลิขสิทธิ์สำหรับจริงนะคะ อันนี้คือ เป็นหนึ่งในที่แม่หมอเคยใช้เนาะ <coughs> อ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นไพ่ลิขสิทธิ์ของเจ้าที่ดราม่า ก็เอามาให้ดูกันเลยว่า เออ ของแม่หมออ่ะ เป็นของลิขสิทธิ์นะ อืม เนี่ย ถ้าใครเห็นกล่องคือจะรู้เลยว่า อันเนี้ย เป็นของลิขสิทธิ์ไม่ใช่งานจีน งานก๊อป อืม แม่หมอสั่งจากเพจเขานั่นแหละ ไม่ได้ไปซื้อที่อื่นเลย ส่วนใหญ่จะสั่งจากเพจ ของเขาอะ แบบถ้าเป็นของไทยนะ ก็คือเจ้าไหนก็ ถ้าเป็นของไทยก็แบบเจ้าไหนก็นั่นแหละ ก็สั่งจากเพจของเขาเลย เพราะกลัวอะ เพราะกลัวแบบไปซื้อมือสองแล้วเจองานก๊อปไง แล้วอีกอย่างคือราคามันก็จะพุ่งด้วยพวกงานพวกเนี้ย เวลาไปขายมือสองอะ ตลาดมือสอง อืม เนี่ย แม่หมออะ อุดหนุนของแท้ก็จริง แต่แม่หมอก็ชอบของถูก <laughs> เออ เพราะฉะนั้นแม่หมอจะ ส่วนใหญ่แม่หมอจะผีอ่ะ <coughs> ของเจ้านี้ก็เหมือนกัน แม่หมอจะรอโปร คือตอนเขาใกล้ๆออกงานอ่ะ เขาจะมีโปรอ่ะ แบบแพ็คคู่อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ป่ะ ไอ้เราก็เล็งๆไว้ว่าจะเอากี่สำรับเนี่ย <laughs> แล้วก็ แล้วก็ไปดูเป็นเซตเลยอ่ะ ที่เขาจัดอ่ะ ลดราคา เออ แม่หมอก็จะไปสั่งเป็นเซตเซตเซต แต่ส่วนใหญ่จะสั่งมาทีทีละสำรับไง <coughs> ถ้าเจอถูกใจอ่ะนะ ก็จะดูว่า เอ้ย อันเนี้ยเราถูกใจสำหรับไหน แล้วคือเขาออกมาแบบ ออกเซตมา เออ ในวันที่ขายวันนั้นอะ แล้วคือออกมาพร้อมกันอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบ ออกเซตมาขายแล้วก็ลดราคา เออ แม่หมอก็จะแบบ แล้วส่งฟรีไง ส่งเจนที เออ ก็ส่งฟรีใช่ป่ะ แม่หมอก็เลือกส่งฟรี แล้วก็แบบเอาแบบ อันที่มันเป็นเซตอะเพราะฉะนั้นแม่หมอจะซื้อจากเพจเลย อืม ของคนไทยท่านไหนก็จะซื้อจากเพจ ของท่านที่ผลิตเลยอะของท่านที่แบบทำ สำหรับอื่นๆของที่เจ้านี้นะก็เนี่ยของแท้หมด เพราะแม่หมอจะชอบไปดูโปรของเขาอะตอนที่เขาออกอะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าใครมีแบบกำลังมากพอเนาะ เออก็เนี่ยซื้ออุดหนุนของลิขสิทธิ์ของแท้เขาไปเลยไม่ต้องไปแบบ ใช้งานจีนหรอกงานก๊อปอะอืมอ่ะเนี่ยเลขสำรับ สองห้าสี่คือแม่หมออะส่วนใหญ่จะจะแบบสุ่มไงขี้เกียจมานั่งเลือกเลขไงเพราะบางทีเลือกเลขไม่ได้มันก็แบบหงุดหงิดอะ ในความคิดแม่หมออะนะแม่หมอก็จะสุ่มเลขไปเลยเออแล้วเขาก็ให้สุ่มเลขก็โอเคนะ เนี่ยเออ เนี่ยอะเลขสำรับ นั่นแหละ <coughs> อ่ะดูดวงกันดีกว่า แม่หมออุดหนุนเขาหลายสำรับอยู่ ก็อุดหนุนเจ้านั้นมั่งเจ้านี้มั่งสุขใจออราเคิลก็มีแต่ของสุขใจออราเคิลอะราคาค่อนข้างสูง อืม ไม่ได้เอามาดู <laughs> ไม่ได้เอามาให้ดู แม่หมอสั่งสำหรับไหน ไพ่ณยานโลกอะ เป็นออราเคิลแต่ไม่ได้เอามาอันนี้นะแม่หมอดูส่วนตัวของแม่หมอเอง <laughs> เออ ก็สั่งที่เพจสุขใจออราเคิลเลยที่เขาออกมา รุ่นล่าสุดอ่ะ อืม เห็นดราม่าใช้ไพ่แทกัน คือบางท่านเขาก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอเนาะอันนี้ก็คือต้องเข้าใจเขา แต่สำหรับแม่หมอเราคือ คือเรามาทำตรงนี้แล้วไงคือมันก็ออกสื่อถูกปะ เออจะมัวมาใช้งานจีนงานก๊อปสำหรับแม่หมอมันไม่ใช่อ่ะ แล้วเหมือนแบบแล้วคือแม่หมอมีความคิดว่าเออ ถ้าเราใช้งานไทยใช่ปะมันก็เหมือนเป็นการ present แบบซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปด้วยอ่ะแต่อันนี้คือไม่ไม่ใช่ของไทยนะ อันนี้อันนี้เป็นของ ยู เอส Game ที่แม่หมอบอก อืมอันเนี้ยของไทย เห็นเขาดราม่ากันแม่หมอเลยเอาออกมาให้ดูเพราะเคยใช้ไพ่เขาออก ออกเทปไงเออออกคลิป ของเขาก็โอเคอยู่นะ คือแม่หมออ่ะ อยากได้เป็นแบบ ถ้าเป็นกระดาษนะ อันนี้คือสำหรับใครที่ ท่านไหนที่แบบเออทำไพ่อ่ะ คืออย่างแรกเลยคือกล่อง กล่องต้องแบบไหน อย่างน้อยๆนะ ต้องจั่วปัง ที่แม่หมอชอบนะ แล้วแบบจะเลือกซื้อไพ่อ่ะ อย่างน้อยๆต้องจั่วปัง เกาะกล่องแข็งอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบ อ่า ถ้า เป็นกล่องแม่เหล็กได้ก็โอเคนะ แม่หมอก็ชอบ ถ้าเป็นกล่องแม่เหล็กได้ก็ดีอะ แล้วอย่างที่สองถ้าเป็นไพ่กระดาษ คุณต้องเคลือบ อืม อย่างที่สามขอบ ถ้ามีมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมาก เพราะมันจะรักษาเนื้อไพ่ไง เพราะต่อให้ขอบมันเสียหายใช่ป่ะ ไพ่มันก็ยัง ตัวกระดาษไพ่อะมัน ก็ยังโอเคอยู่เห็นปะ คือแม่หมอจะชอบมากเลยอะขอบ เพราะถ้าไม่มีขอบมันจะเก่า ไม่มีขอบแบบเนี้ย มันจะเก่า ตัวกระดาษมันจะเก่าไว แม่หมอทำขอบเองไม่เป็นไง อยากให้แบบเออคนที่ทำไพ่อะ คำนึงถึงผู้บริโภคนิดนึงว่าเขาต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ย สำหรับแม่หมอถ้าเออขอบมีต่อให้เป็นกระดาษก็ตาม อ่ามีกล่องแบบแข็งแรงอย่างเงี้ยแม่หมอเอฟนะ อืม เราก็ดูรูปด้วยว่าเออมันถูกใจแม่หมอหรือเปล่า แต่ก็มีบางเจ้าที่เป็นกล่องแบบ อ่ากล่องกล่องพับอะ กระดาษ <coughs> ไม่ได้แข็งขนาดเนี้ย ก็แม่หมอก็ซื้อแต่แม่หมอชอบเพราะมันเป็นลายไทยไง แต่ซื้อแค่ไม่กี่เจ้ามั้งเจ้าสองเจ้า เออที่เป็นกล่องแบบกระดาษแบบนั้นนะแต่แม่หมอส่วนใหญ่ที่แม่หมอเลือกเลยนะ เออก็คือกล่องแบบนี้ บางเจ้าอ่ะลายเส้นถูกใจแม่หมอมากเลยอ่ะแต่แม่หมอไม่ได้เอฟเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกล่องเนี่ยแหละ ถ้าใช้กล่องกระดาษพับๆนะแม่หมอบายเลยอะราคาไพ่แต่ละสำรับคือมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกเข้าใจใช่ป่ะอืม เพราะฉะนั้นคือมันก็ต้องเลือกความคุ้มค่าของผู้บริโภคแหละเออ แต่ถ้าลายเส้นสวยแบบจัดหนักจริงๆแม่หมอก็เอา <laughs> แต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้ไพ่พลาสติกมากกว่าไพ่พลาสติกขอบมันไม่ต้องมีก็ได้ไงใช่ป่ะ ไพ่พลาสติกไม่มันไม่มีขอบแล้วล่ะแล้วก็แบบ เออ เอากล่องแบบแข็งๆโจบปังแบบเนี้ย แม่หมอจะชอบมาก แล้วคือแบบจะเอฟโดยไม่ลังเลเลยเพราะราคาไพ่อะมันก็แบบพอๆกันนั่นแหละเออ ในความคิดแม่หมอนะ ก็คือพันกว่าบาทใช่ป่ะต่อสำรับอืม ถ้าเป็นไพ่พลาสติกนะกล่อง กล่องแข็งแบบนี้นะจั่วปังนะอย่างน้อยจั่วปังหรือว่าแบบแบบเป็นกล่องพลาสติกอะเอ้ยไม่ใช่เป็นกล่องแม่เหล็กอะ แม่หมอเอฟเลยอืม คือด้วยความคือก็เข้าใจอะนะว่าแบบเขาก็ต้องการกำไรเนาะแต่คือในฐานะผู้บริโภคอะคือเขาก็ต้องการความคุ้มอะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะเออ แต่ถ้าลายเส้นยิ่งสวยๆนะคือถ้าลายเส้นดีอ่า ของดีเป็นพลาสติกอย่างนี้นะอ่าแล้วก็กล่องแข็ง แม่หมอเอฟ อืมเพราะราคามันพอๆกันนั่นแหละน่าจะแพงกันนิดหน่อย ตอนนี้ก็เล็งๆสำหรับหนึ่งเป็น Rider Waite นั่นแหละของ Destiny แต่มันเป็นไพ่ใหญ่อะ ไพ่ที่แบบขยายของ Rider Waite อะ เล็งไว้อยู่ เดี๋ยวรอรอดูวันที่เขาเปิดตัวโปรอะ <laughs> เดี๋ยวมาหมอจะไปเอฟ <laughs> อ่ะมา <coughs> ราศีกรกฎช่วงนี้เหมือนแบบ อกหักมาหรือเปล่า เหมือนบางท่านอะแบบ เพิ่งเลิกลากับใครบางคนมา เหมือนเพิ่งทะเลาะแล้วก็จบความสัมพันธ์กับใครบางคนมาช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างเจ็บปวดรุนแรงนิดนึงนะ หรือบางท่านอาจจะแบบทะเลาะกับเพื่อนหรือแบบ จบความสัมพันธ์กับใครบางคนมาเลยทำให้แบบ อารมณ์ไม่ค่อยดีนักนะ บางคน บางท่านอยากไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือเปล่ามีเกณฑ์ได้ไปสูงมากนะสำหรับคนที่เตรียมตัวแล้วนะอืมก็คือแบบมีเกณฑ์ได้ไปคือมีเกณฑ์วีซ่าผ่านโน่นนี่นั่นโอเคอ่ะคือมีเกณฑ์ได้ไปสูงนะคะ บางท่านสอบชิงทุนมีเกณฑ์ได้นะ แล้วก็ ใครที่ทำงานด้านศาลด้านอัยการ ผู้พิพากษานะ ช่วงนี้เหมือนแบบ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเหมือนแบบคดีที่เข้ามาเยอะแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นคดีเกี่ยวกับข้อพิพาทของคนอื่นการทะเลาะกันของคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยถูกปะอืม <coughs> แต่คุณก็โอเคอ่ะทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยประสบการณ์ทำงานด้วยอันนู่นนี่นั่นของคุณนะนะมันก็ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ เอ่อ บางท่านมีแผนไป ดูงานต่างประเทศด้วย อันนี้คือถ้าเกี่ยวกับต่างประเทศนี่คือผ่านฉลุยนะสำหรับ ท่านที่มีเกณฑ์ที่อยากจะไปต่างประเทศอ่ะ อืม <coughs> เหมือนมีใครกำลังพยายามอะไรบางอย่างเพื่อต้องการให้มันประสบความสำเร็จไหม เอ่อ ความพยายามนั้นกำลังจะสำเร็จแล้วนะ <coughs> แต่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งอาจจะไม่ได้สำเร็จช่วงนี้ อาจจะสำเร็จแบบ ไปช่วงปลายปลายปีเลยอ่ะ อืม ต้องรอนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค อ่า ขอไพ่ ห้าใบให้กับสุขภาพชาวกรกฎด้วยค่ะ อันนี้เห็นไพ่มันออกมานะ ก็เลยเอามาทำนายด้วย อ่า ช่วงนี้ชาวกรกฎสุขภาพเหมือนช่วงนี้คุณก็ทำงานเนาะ ทำงานเก็บเงิน ทำงานค่อนข้างหนักใช้สายตาหนักอะไรอย่างเงี้ย เลยรู้สึกอ่อนล้าไปหรือเปล่า บางท่านเดินทางนะ เดินทางบ่อย ก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนล้า ก็พักผ่อนสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพจิตสุขภาพใจตอนนี้ คุณอารมณ์ค่อนข้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปล่า อารมณ์แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ย ก็ให้ระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะคะ เอ่อ ส่วนสุขภาพก็นั่นแหละให้พักผ่อนเยอะๆนะ อืม เพราะเหมือนช่วงนี้เหมือนคุณจะโหมงานค่อนข้างเหนื่อยละ นิดนึงนะ บางท่านเดินทาง ไปทั่วก็หาเวลาแบบมาพักผ่อนนอนพักผ่อนนะคะ อ่า แต่ร่างกายจะดีขึ้นเพราะโดยรวมคือมันไม่ได้มีอะไรไง อืม อ่า เดี๋ยวขอไพ่ห้าใบให้กับ การเงินชาวกรกฎด้วยค่ะ อ่า การเงิน <coughs> เหมือนช่วงนี้ ขออภัยค่ะ เหมือนช่วงนี้คุณทำงานหนักเพื่อเก็บเงินเพื่อครอบครัวเนาะ อ่า อันนี้สำหรับบางท่านนะ คือไพ่มันออกมาประมาณว่าแบบอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความที่ทำให้ต้อง เสียเงินไปกับคดีความอ่ะ อืม นะ ก็ถ้าสำหรับบางท่านที่ไม่ได้เสียเงินไปกับคดีความนะคะ ก็จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินกระทันหัน เกี่ยวกับครอบครัว อืม ก็นะ อ่า ระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ คือไม่มีใครอยากแบบเสียเงินไปกับ การคดีความหรอกใช่ไหม คือลงขึ้นศาลมันไม่ได้สนุกเลยนะ อืม <coughs> แต่โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้มีคดีความหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้คือคุณก็อยู่ในโหมดทำงานเก็บเงินเก็บเงินเนาะ เหนื่อยจัดเลยอะเออแบบสิบดาบแบบ อืม ก็พยายามอย่าโหมมากเนาะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีลาภลอยนะ ชาวกรกฎ ขอให้ห้าใบให้กับ <coughs> การงานชาวกรกฎด้วยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบ แม่หมอไม่สบาย อืม การงานนะ <coughs> บางท่านมีความคิดที่จะไปเรียนต่อด้วย และทีนี้ด้วยความที่งานก็หนัก เรียนต่อก็เรียนหนักอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คนค่อนข้างเครียด แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำ คือช่วงนี้งานก็เยอะเนาะ แล้วก็คือคุณมีแผนที่จะเรียนต่อด้วย ก็เลยต้องดูหนังสือค่อนข้างหนัก ก็เลยทำให้คุณมีความเครียดเนาะ ก็พยายามพักผ่อนนะ นิดนึง แล้วก็ ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานธุรกิจส่วนตัว มีงานเข้ามาเยอะจนคุณแบบทำแทบไม่ทันเลยอ่ะ เออ คุณก็เลยค่อนข้างเครียดนิดนึง แต่โดยรวมคือจะผ่านพ้นไปด้วยไปได้ด้วยดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อ่า โอเค ต่อไปดูความรักเนาะ ความรักสำหรับคนโสดเหมือนใครที่แบบบางท่านเพิ่งจบความสัมพันธ์ รักสามเศร้าเราสามคนมาเนาะพอมีรักครั้งใหม่เข้ามาคุณก็เลย ค่อนข้างเครียดอะแล้วก็กลัวว่ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกนะ มีคนเข้ามาแต่คุณก็แบบไม่มั่นใจในตัวพวกเขานะเออลองเปิดใจดูนะคะบางที อาจจะไม่จบแบบเดิมก็ได้นะ เออสำหรับบางท่านที่มีคู่แล้ว <coughs> เหมือนมีคนมาเกาะแกะคู่ของคุณหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่แบบมีคนมาเกาะแกะแล้วทำให้คู่ของคุณค่อนข้างเครียดอะเออค่อนข้างเครียดแล้วก็กลัวแบบเออคุณจะปันใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือ อยากจะบอกว่ามันจะมีเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละเออเดี๋ยวเขาก็ไปอืมก็ไม่ต้องไป เครียดหรือซีเรียสอะไรมากนะสำหรับคนมีคู่นะคะ อ่าโดยรวมคือก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรพิเศษ เอาล่ะจบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของราศีกรกฎประจำเดือนกันยายนนะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาลงคลิปจะได้ดูก่อนใครเนาะ คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ